สวัสดีค่ะ พบกับพึ่ง Wednesday Tip นะคะ พุธนี้พึ่งจะมาพูดต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ถึงอาการของกล้ามเนื้อตาทำงานหนัก เนื่องจากการใช้สายตาเพ่งมองหน้าจอเป็นเวลานาน บวกกับการสั่นกระพริบของหน้าจอ และจ้องมองในที่แสงสลัวหรือจ้าเกินไป จนกล้ามเนื้อรอบดวงตาไม่สามารถปรับโฟกัสได้ อาการต่อเนื่องที่จะพบคือจะทำให้เกิดการตาแห้งได้ หากไม่มีการป้องกันอย่างทันท่วงที ทิปในการปกป้องนะคะ ใช้สูตร ยี่สิบ ทับยี่สิบ ทับยี่สิบ คือ พักสายตาทุก ยี่สิบ นาที มองวัตถุอื่นที่ไกลออกไป ยี่สิบ ฟุต เป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบ นาที เพียงเท่านี้ ดวงตาของคุณก็จะหมดปัญหากับกล้ามเนื้อตาทำงานหนักได้นะคะ สัปดาห์หน้า Wednesday Tip เพิ่งจะมาพูดถึงอาการดวงตาเมื่อยล้าผ้ามัว และทิปในการปกป้องของอาการดังกล่าว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ